มันโดนข้าบนอ่ะไปไปไปหกไปข้าบนไปโอ้ยแล้วก็สิบไนตึกฟ้าครับฟ้ากรฟ้าระเบิดไปหนึ่งาปหนึงฟ้าระเบิดน้องโอ้ยนี่เก็บแค่แค่น้อยแล้วก็ไปยิงทีไะฮัลโหลไปไหนึ่งไปหนึง ที่มีเท่าไหร่อะไตไปมรเบิดอุ้ยปแลาปแลวดึงอยู่ไหนอะตองไนึงหงบหย่งบหย่งไปโล้เวลาดงลิโอ้มันสองเองเองเจาะองจาโลฟาขึ้นขึ้นชั้นสาก็ได้นะเข้าเห้องชั้นสผมีเอ็กด้วยนะมี่มีแค่สชั้นเองหลังเกนะหลังเกิดใคขึ้นไปอะเจาะแล้วจาะแล้ว แล้วก็ขีดิีดไม่สองตัวนี้ผมไม่พาปืนมาทีลดูไหมกําลังไปใครโดนอ่ะโอ้ยมันจะตายขึ้นไม่ดีขึ้นไม่ดีดีเหรอตาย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 สามท่าขึ้นไปขึ้นไปพี่ใครอ่ะข้างบนึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหเสียได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตตายเบิด้ดสวยไอ้เหี้ยนั่นแหละตรวยเรลี้ยงตัวเดียวเลยมั้ยะแม่ัวเดยอวไปเก็บเก็บตึงตายมั้โหเหี้ยองระเบิดตายหนึ่งตายนึ่งสวยตัวนึ่งตายหนึ่งตายตัวหนึ่งตายหมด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 โอ้โหปีหมดแล้วปีหมดแล้วปีหมดแล้วโดนใครยิงอ่ะทำๆมึงก็ต่อไอ้กับสารเก็บหมดเลยเงินนี่ หกวัดเต็มเลยสารพันหมุนก้นมาสารพันหมุนก้มาริบๆรีบๆข่อยมันมาสัารกูบอกเลยสารหมุนก้มาชั้นหนึ่งแล้วไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าแล้วตายตายก็ตายปิดโลเลยปะลงไม่ปิดเลยเลยไม่เหลือเยอะไก่ไม่ต่ำกว่าห้าตัวกับตั้งวิ่งนี้ใครเกิดใกล้รีบช่วยเพื่อนปิดโลหมดแล้วปิดโลหมดแล้วปิดโลหมดแล้วปิดโลแล้วาเจัดดิเลยกูมากับตารไม่เหลือไอ้เหี้ยอะแค่ขนละก่อน เพียมตปอะมันเข้ามาพี่มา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 ไม่เด้ติดบ้างติดบ้างเหรอเดี๋ยวพี่เคยยิงกล้าซื้อไหมเจอของเลยดีเด้อล่างตึกจะแตกล่างตึกมืดแตกแล้วตัวนึงล่างตึกตายหนึ่งเออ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 โดนถล่มไปตายตายตายถ้าเป็นจะตายจ้าเป็นจะจ้าเอาดิไล่ดิเออสวยบนตึกเยอะปะ ไอ้พวกน้หกอตัวหกอตัวที่เข้ามาเก็บของโอ้โหเต็มเลยช่วยกับเองช่วยกับใจหน่อยหรือมาช่วยเก็บของเร็วจะได้ยิงเหมือนทุกคนจะได้ยิงเหมือนทุกคนแม่งน่าเกลียดจัดเลยตั้งรูบั๊กไปเข้าใจไมมเก็บของนี้เด้อเด๋วไปนะเกย์ไปเฮ้ยวิววิววิวหกนอกตึกวิวหกขวาขวาแปดขวาแปดเลยผมเก็บได้ไหมนี่เก็บเก็บไปเก็บไปพี่มาหนึ่งเก็บเก็บใส่สวนกันแม่งวิ่งทำจุดดีกวตายตายตาย

so cold, leave me alone, oh Why are you so cold, leave me alone, oh Shawty talk the body you call me a freak Shawty talk the body you throw me a game Why you so cold, leave me alone, oh Why are you so cold, leave me alone, oh Tell me why you pick me up like I'm keeping in. Lately we just kiss on so how the fuck you call me friend เปิดหนึ่งอรอี๋ไอ้ได้ยังใครมีหัวม่ก็ได้แต่ว่าธรรมะกักมาธรรมะฝีมือ เไม่ยิ่งหมดดุเม็ดเดิมโคตรัดเช้คอมพมันเออเขาเขาดัดต่อังฝังเขาเขียนะเขาจะเลยนะอุ้ยเธอกวดคีดไปพอดี